นักวิชาการมองแพทองธารนั่งนายกเป็นงานหนัก นางสิริพรรณ นกสวนสวัสดี อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ว่า เป็นการมาตามกติกา แต่เป็นไฟต์บังคับ เพราะไม่มีทางเลือกอื่น จุดอ่อนคืออายุน้อย ไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง จุดแข็งคืออยู่ในพรรคที่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศ และการมีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นพ่อ ถือเป็นทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง การให้คำแนะนำปฏิเสธไม่ได้ในฐานะพ่อลูกและอดีตนายกที่ควรรับฟัง แต่มองว่านายทักษิณต้องไม่ฉายรัศมีทับนางสาวแพทองธารต้องให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง นางสิริพรรณมองว่าจุดเริ่มต้นที่ดีในการเข้ามาทำงาน คือต้องมีคำขอโทษ หรือคำอธิบายในการที่ไม่สามารถรักษาสัญญาในการหาเสียงได้ ที่จับมือกับพรรคการเมืองที่ทำรัฐประหาร ขณะที่การทำงานในแต่ละเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจที่นโยบายยังไม่เป็นรูปธรรม ในช่วง1 ปีที่ผ่านมา ต้องมีทีมยุทธศาสตร์มาดูแลเฉพาะแต่ละเรื่อง และต้องเป็นทีมที่มีประสบการณ์มาแสดงฝีมือทำผลงานให้เกิดความชัดเจน รวมถึงการสื่อสารต้องตรงไปตรงมาและจริงใจกับสังคมและประชาชน เช่น เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตจะไปต่อหรือไม่ หรือจะตัดสินใจอย่างไรต้องรวดเร็ว หากไม่เดินหน้าต่อต้องมีนโยบายมาทดแทน ต้องเร่งด่วน การได้นางสาวแพทองธารมาเป็นนายกทำให้การเมืองกลับมาสู่จุดเดิม แต่ในบรรยากาศที่ไม่เหมือนเดิม นางสาวแพทองธารจะรับมือไหวหรือไม่ ถือเป็นเรื่องที่หนัก เพราะเป็นงานใหม่ ไม่มีใครเคยมีประสบการณ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน แต่เมื่อตัดสินใจแล้ว และเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้ง ประชาชนก็เลือกมาโดยอ้อม ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรค จริงๆ ตรงกว่าคุณเศรษฐาหรือคุณชัยเกษมด้วยซ้ำ ถือว่าเขาได้เลือกทางนี้ การแบกภาระทั้งหลายเป็นหน้าที่ เราคงได้แต่เฝ้ามอง ถ้าไม่ไหวคงยุบสภาเอง เพราะเป็นอำนาจที่อยู่ในมือ